สำหรับเมนูบันทึกการลงโทษนะคะ วัตถุประสงค์ของเมนูนี้เลยนะคะ ก็คือใช้สำหรับการบันทึกการลงโทษพนักงาน เมื่อมีการกระทำความผิดต่างๆเกิดขึ้นแล้วเนี่ย สามารถที่จะทราบได้ว่าบทลงโทษแต่ละรายการเนี่ย มีพนักงานคนไหนโดนลงโทษไปแล้วบ้างนะคะ สำหรับหน้าจอที่เห็นอยู่นะคะ จะแสดงรายการทั้งหมดที่มีการบันทึกข้อมูลอยู่นะคะ ว่าทั้งหมดเนี่ยมีเอกสารใบไหน แล้วก็พนักงานคนไหนโดนความผิดไปบ้าง การค้นหาเอกสารสามารถค้นหาได้จากเลขที่ รหัส ชื่อนามสกุล หรือวันที่กระทำความผิดได้ ส่วนการวิวดูข้อมูลสามารถวิวดูได้ตามสถานะของเอกสารเลย ว่าจะเป็นเฉพาะเอกสารที่รออนุมัติที่อนุมัติไปแล้ว ที่ไม่อนุมัติ ที่ยกเลิก หรือตามบทลงโทษนะคะ ที่มีอยู่ หก ขั้นของเรา ไม่ว่าจะเป็นการบทลงโทษที่แบบตักเตือนด้วยวาจา ลายลักษณ์อักษร ให้พักงานให้ออก ก็สามารถที่จะวิวดูเฉพาะบทลงโทษนั้นๆได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูหน้าจอการบันทึกข้อมูลของ หน้าจอบันทึกการลงโทษกันนะคะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ จะเป็นรายละเอียดของหน้าจอการบันทึกการลงโทษนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของแท็บ General นะคะ ส่วนแรกเลยก็จะเป็นในส่วนของเลขที่เอกสาร ซึ่งเราสามารถที่จะระบุเลขที่เอกสารได้ด้วยตนเอง หรือจะให้โปรแกรมรันอัตโนมัติให้ก็ได้นะคะ ในกรณีที่ต้องการให้เป็นเอกสารเร่งด่วน ให้ทำเครื่องหมาย checkbox ตรงเอกสารเร่งด่วนตรงนี้ ทันทีที่มีการส่งอีเมลนะคะ จะมีสแตมป์ทันทีเลยว่าเป็นเอกสารเร่งด่วนนะคะ ให้ผู้มีสิทธิอนุมัติดูเอกสารใบนี้เป็นใบแรกนะคะ ส่วนต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของวันที่เอกสาร ซึ่งโปรแกรมจะ default ให้เป็นวันที่ปัจจุบัน แต่สามารถที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ตามวันที่ปฏิทินบน ปฏิทินด้านขวามือ รวมถึงวันที่กระทำความผิดก็จะปรับปรุงได้ตามที่มี การทำความผิดจริงนะคะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของพนักงานนะคะ สามารถที่จะระบุพนักงานที่ถูกลงโทษ โดยคลิกปุ่มตรงนี้นะคะ เพื่อดึงรายชื่อพนักงาน ระบบจะแสดงในส่วนของชื่อนะคะ นามสกุล หน่วยงาน ตำแหน่งงาน ระดับนะคะ และประเภทของพนักงานมาให้อัตโนมัติ ซึ่งไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นะคะ ต่อมาในส่วนของความผิดนะคะ ที่เกิดขึ้นเนี่ยสามารถเลือกได้จากข้อความที่เคยบันทึกไว้ตรงหน้าจอนี้นะคะ หรือจะกดปุ่มในส่วนของตัว enum เพื่อที่จะเพิ่มความผิดเข้าไปได้นะคะ ซึ่งสามารถเพิ่มเติมได้ไม่จำกัดเลย นะคะ ส่วนรายละเอียดของความผิดนะคะ สามารถที่จะระบุรายละเอียดความผิดเพิ่มเติมได้เองไม่จำกัดเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของแท็บของบทลงโทษนะคะ โดยตัวโปรแกรมแล้วนะคะ บทลงโทษเนี่ยจะระบบจะมีการกำหนดไว้ หก เงื่อนไขด้วยกันนะคะ อันแรกเลยนะคะ จะเป็นในส่วนของการตักเตือนด้วยวาจา ไม่ต้องระบุค่าใดต่อ เนื่องจากว่าเป็นการตักเตือนด้วยวาจา แต่จะเก็บว่าเป็นการตักเตือนครั้งที่หนึ่งนะคะ อันที่สองนะคะก็จะเป็นในส่วนของตักเตือนเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ตรงนี้ก็ยังไม่ต้องระบุในส่วนของค่าใดๆ เนื่องจากว่าเป็นการตักเตือนด้วยลายลักษณ์อักษร เช่นเป็นจดหมายหรือเป็นประกาศนะคะ อันที่สามนะคะจะเป็นในส่วนของตัดค่าจ้างนะคะ เมื่อกำหนดว่าตัดค่าจ้างให้ระบุวันที่ตัดค่าจ้าง ชื่อรายการรายหักและจำนวนเงินนะคะ ตรงแถบนี้ก็ให้ระบุข้อมูลให้อย่างละเอียด โปรแกรมจะมีการโพสต์ไปที่ระบบ Payroll ทันทีที่มีการประมวลผลในงวดการจ่ายนั้นๆ ก็จะมีการหักตามยอดรายการรายหักตรงส่วนนี้นะคะ และก็จะมีการหักตามจำนวนเงินที่มีการกำหนดไว้ นะคะ เงื่อนไขต่อมานะคะก็คือเงื่อนไขให้พักงานนะคะ เมื่อกำหนดว่าให้พักงานก็จะให้ระบุรายละเอียดในส่วนของให้พักงานนะคะ ก็คือพักงานเป็นเวลากี่วัน เริ่มต้นตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนนะคะ ในกรณีที่ได้รับค่าตอบแทนตามปกติ ให้ติ๊กตรง checkbox ตรงส่วนนี้ แล้วระบุร้อยละของค่าจ้างเฉลี่ยต่อวันนะคะ แล้วก็ใส่ในส่วนของชื่อรายการนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของการลดค่าจ้างหรือเป็นการลดตำแหน่งนะคะสำหรับเงื่อนไขนี้นะคะ บทลงโทษที่ต้องการนะคะ ก็จะมีอยู่สอง สองข้อ ข้อแรกคือลดค่าจ้าง โปรแกรมนะคะจะแสดงค่าจ้างปัจจุบันมาให้ ให้สามารถที่จะแก้ไขได้ นะคะ เมื่อมีการ กำหนดเงินปรับลดลงแล้ว โปรแกรมก็จะคิดเป็นร้อยละ พร้อมคำนวณค่าจ้างใหม่ให้อัตโนมัตินะคะ อย่างยกตัวอย่างเช่น เงินปรับลด สิบ นะคะ โปรแกรมก็จะคิดให้เลยว่าคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ และเงินค่าจ้างหลังปรับจำนวนเท่าไหร่ นะคะ ต่อมานะคะ อีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือในส่วนของตัว ลดตำแหน่ง นะคะ สามารถที่จะระบุว่าตำแหน่งที่ต้องการปรับลดลงคือตำแหน่งอะไร และตำแหน่งหน่วยงานใหม่นั้นหน่วยงานอะไร ซึ่งโปรแกรมจะขึ้นมาให้อัตโนมัติเลย นะคะ ลักษณะอย่างนี้นะคะ นะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของการลดค่าจ้างนะคะ หรือลดตำแหน่งนะคะ เงื่อนไขสุดท้ายนะคะก็คือให้ออก นะคะ โดยไม่มีการจ่ายค่าเงินชดเชยต่างๆ โปรแกรมนะคะก็จะมีระบุเลยว่าให้ออกมีผลตั้งแต่วันไหน ซึ่งโปรแกรมสามารถดึงข้อมูลไปบันทึกการพ้นสภาพการเป็นพนักงานต่อได้ทันที นะคะ เพิ่มเติมตรงหน้าจอบันทึกการลงโทษนะคะ ทันทีที่มีการบันทึกเอกสารไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนตรงนี้จะต้องมีการผ่านการอนุมัติจากหัวหน้างานก่อน ว่าเอกสารที่มีการบันทึกการลงโทษครั้งนี้อนุมัติหรือยัง การอนุมัติในแต่ละเรื่องสามารถกำหนดสูงสุดได้ ห้า ระดับนะคะ โปรแกรมก็จะมีการแจ้งเตือนไปเรื่อยๆ ให้ทำการอนุมัติเอกสาร แต่ในกรณีที่เอกสารมีการแจ้งสถานะการอนุมัติแล้วต้องการยกเลิก สามารถมาที่แท็บการยกเลิก และระบุวันที่ยกเลิก ผู้ยกเลิกนะคะ แล้วก็เหตุผลว่ายกเลิกเนื่องจากสาเหตุอะไรนะคะ ตรงนี้เราจะมีการเก็บเป็นประวัติว่าเอกสารใบนี้สร้างขึ้นโดยใคร และแก้ไขล่าสุดโดยใคร ตั้งแต่เมื่อไหร่ตอนเวลากี่โมง แล้วก็ในกรณีที่มีการต้องการจะเก็บรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถที่บันทึกข้อมูลได้ที่แท็บโน้ตโดยตั้งเป็นหัวข้อแล้วก็ใส่รายละเอียดการบันทึกเข้าไปได้ไม่จำกัดเลยนะคะ และที่สำคัญในกรณีที่เรามีการออกเป็นหนังสือตักเตือน แล้วปริ้นออกมาให้มีการเซ็นรับทราบนะคะ สามารถที่จะสแกนตัวหนังสือการตักเตือนใบนั้นนะคะ แล้วก็นำมาเก็บไว้ใน Database แล้วก็สร้างเป็นเอกสารแนบไฟล์เอกสารเก็บไว้เลย เพื่อต้องป้องกันในส่วนของเอกสารสูญหายนะคะสำหรับการสร้างรูปแบบเอกสารตักเตือนนะคะ เราจะมีแท็บในส่วนของตัว More Action แล้วก็กำหนดรูปแบบหนังสือนะคะ การตักเตือนสามารถกำหนดรูปแบบได้เองนะคะ User กำหนดได้เองได้ไม่จำกัดเลยนะคะ ไม่จำกัดรูปแบบ